เวลา 7:15 นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บางเขน ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ เพื่อผ่าตัดเนื้องอกบริเวณนิ้วเท้าซ้ายหลังของสุนัขสายพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ เพศผู้ชื่อเบคอนอายุ 6 ปี ในการนี้ทรงเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือทางการสัตวแพทย์ และทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดสุนัข และทรงใช้ยาดมสลบคงภาวะการสลบ พร้อมกับทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพตลอดการผ่าตัด ภาวะการเกิดเนื้องอกบริเวณผิวหนังของสุนัขพบได้ทั่วไปในสุนัข หากปล่อยทิ้งไว้นานจะมีโอกาสพัฒนาเป็นมะเร็งได้ ดังนั้นเจ้าของสัตว์เลี้ยงควรหมั่นสังเกตความผิดปกติตามลำตัวของสัตว์ หากพบก้อนเนื้อที่ผิดปกติควรนำไปพบสัตวแพทย์ เพื่อตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียด